แล้วก็มาลงที่ใจ ใจเป็นตัวรับรู้
ครับ
นะ มันก็ รู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณตรงนี้แหละมันก็จะเรียนรู้ว่ามันไม่รวมกัน ไม่ปะปนไม่เหมาโหล อย่างเงี้ยนะสามารถแยกออกว่านี้เกิดจากอะไรสมุฏฐานของมันจากไหน มายังไงไปยังไง อย่างนี้ มันต้องเรียนรู้ทุกกระบวนท่า ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกถ้าเข้าใจแล้ว ก็มีแค่2 อย่าง
ผมเข้าใจหมดอาจารย์
รู้กับไม่รู้
ผมเข้าใจหมดอาจารย์
ถ้าเข้าใจหมดแล้วก็ไม่มีปัญหา
ครับ ผมผ่านมาหมดแล้วอาจารย์
ก็ไม่เป็นไร คนอื่นยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
มีท่านกับผมรู้ก็พอละนะฮะคนอื่นยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แล้วต่อไปพอได้ยินได้ฟังแล้วไปเรียนรู้กับของจริงมันน่ะ มันก็จะต่างกับที่เคยศึกษาเรียนรู้ฟังมาปริยัติมา
โอ้ยคนละเรื่องเลยอาจารย์
ใช่มันคนละอย่าง
ผมบอกเลยคนละเรื่อง
จริงๆปริยัติอ่ะเขาบอกให้รู้เรื่องสภาวะปฏิบัติ แต่ถ้าไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าใจเรื่อง สภาวะที่เป็นปรมัตถ์อ่ะมันก็ไปเหมาโหลเอาคิดนึกปรุงแต่งเอา มันไม่ได้เจอของจริง
โอ้ยอาจารย์มันนึกภาพยากอ่ะก็เหมือนกับ คนตาบอดนะอาจารย์
คนตาบอดคำช้าง
ตาบอดตั้งแต่เกิด ครับแล้วอาจารย์ก็กำลังจะพูดถึงสีแดงให้คนตาบอดทั้งชีวิตฟังเขาจะไม่เข้าใจอาจารย์
ไม่รู้เรื่อง
ครับเขาจะนึกภาพไม่ออก แต่ผมอ่ะ
เหมือนพูดกันคนละเรื่อง
ใช่ใช่
ก็เอาเท่าที่พอพูดแล้วก็เข้าใจรู้เรื่องก็แล้วกัน
ครับครับ อาจารย์
อันนี้เอาเป็นความรู้สึกที่มันรู้ที่ใจแล้วก็ใจมันเป็นทุกข์ตรงนี้นะฮะ
อาจารย์อย่าเพิ่งให้เยอะเดี๋ยวผมงง
ก็ไม่ได้พูดให้งงแต่จะสื่อให้รู้ว่าอันนี้มันทุกข์ที่กายก็อย่างหนึ่ง
ทุกที่ใจก็อย่าง
เนี่ยทุกข์ที่ใจก็อย่างหนึ่งทุกข์ที่กายก็ปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อน
ทุกที่ใจก็
แต่ทุกข์ที่ใจเนี่ยความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขา
แล้วมันก็มีเป็นสุขเป็นทุกข์ด้วย
ไม่ตัวนี้มันเป็นลักษณะที่ว่ามันรู้ความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้มันมีทุกข์อย่างเดียว
ผมเป็นทุกข์อย่างเดียว
ไม่มีสุขหรอก แต่ถ้าเปลี่ยนแก้ไปแล้วสิ มันก็หายไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ย ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงเนี้ยพอเปลี่ยนแก้ไปแล้วใช่ไหม เอาไป เปลี่ยนจากอิริยาบถหนึ่งไปอิริยาบถหนึ่งนะเปลี่ยนแก้ไปแล้วไอ้ทุกขเวทนาก็หายใช่ไหม แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ มันหายหรือไม่หายไปเรียนรู้อีก อันนี้เป็นข้อมูลใหม่
ครับ
นะแล้วข้อมูลเนี่ยเราจะเรียนรู้ได้ว่าอ๋อ อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน
ไม่เคย
แล้วก็ยังไม่เคยเห็น
ครับ
ถ้าเคยเห็นเมื่อไหร่จะรู้ นะ เหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมพูดถึงเรื่องเสียงเรื่องนก
ครับ
แล้วพอนกก็ร้องก็รู้เลยแบบนั้น
ใช่อันนั้นรู้ทันทีเลยอาจารย์แต่อันเนี้ย ผมไม่สามารถรู้ทันทีได้
แต่อันนี้มันยังไม่เคยเห็นไง
ครับ
แต่ยกตัวอย่างเช่นปวดหนักปวดเบา
ครับ
แล้วก็ใจ ไปห้องน้ำ
ครับ
แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนไปแก้ ทุกข์ของนั้นน่ะ ทุกขเวทนาปวดหนักปวดเบามันอยู่ที่กาย แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตัวเนี้ยมันอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจ
ตัวเนี้ยมันจะเห็นยาก แล้วคนที่เคยทำแบบของสมาธิมาก่อนเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ยิ่งเห็นยากอาจารย์
มันจะเห็นยากอยู่ เพราะสมาธิ
มันคม
ที่ทำไปแล้วเนี่ยมันข่มแล้วมันมีสุขเป็นเหตุใกล้ แต่ตัวเนี้ย มันมีทุกข์ มีทุกขเวทนาเกิด
อารมณ์
แล้วก็ทุกข์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ ถามว่าเป็นทุกข์อะไร ไม่ใช่ทุกขเวทนาทุกขเวทนาเกิดที่กาย แต่นั้นทุกข์ที่เกิด
ที่ใจ
ทางใจที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าสังขารทุกข์อาจจะไม่เคยได้ยินอีก อันเนี้ยเดี๋ยวไปเรียนรู้เองเรียนรู้ตัวจริงดีกว่า
อาจารย์ครับผมพอจะเข้าใจจุดอ่อนผมแล้วที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยคือพอผมไปฝึกสมาธิมากๆเนี่ยความที่มันไปกดข่มมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่เห็นตรงนี้เลย
น่าใช่
ขนาดอาจารย์พูดเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเลย
ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ต้องนึกภาพแต่ถ้ามันเคยเห็นมาก่อนมันจะรู้เลยแต่ทีนี้มันไม่เคยเห็นเพราะมันกดข่มมาตั้งนานแล้วไง
ใช่อาจารย์ โอ้
พอไปกดข่มตัวเนี้ยมันทำให้ไม่เห็นทุกข์และอีกอย่างหนึ่งตัวสมาธิที่กดข่มไว้นั้นน่ะมันมีสุขเป็นเหตุใกล้
ใช่อาจารย์
มันเลยไม่เห็นทุกข์แบบนี้
มันมีสุขเป็นกำลังอาจารย์
และตัวที่เห็นสุขเป็นเหตุใกล้ตรงเนี้ยสมาธิตัวนั้นมันเกิดที่ใจ แต่ที่ผมพูดตรงเนี้ยมันไม่ใช่สุขแบบนั้นมันเป็นทุกข์มันตรงกันข้ามกับสุข นะฮะ
ไม่น่า
มันถึงไม่เห็นไง
ผมคุยกับอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่เคยเห็นแต่ถ้าไปเห็นยังรู้ นะ ถ้าจะยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นเอาเราจะไป ห้องน้ำ แล้วก็มีทุกข์ปวดเมื่อย
ครับ
ทุกข์ที่จะต้องไปแก้ที่ห้องน้ำตั้งแต่ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบานั่นแหละแล้วใจมันไปห้องน้ำไอ้นั้นคือทุกขเวทนา
ฮะ
แต่ใจที่จะไปห้องน้ำไม่ใช่ทุกขเวทนานะ มารู้ทุกขเวทนาอีกทีหนึ่งตัวนั้นนะ เพราะทุกขเวทนาเกิดที่กาย
ครับ
แต่ตัวที่รู้ทุกขเวทนาตัวนั้นน่ะอยู่ที่ใจ
คือใจ อันนี้ผมชัด
อันนี้ตัวอย่างนะฮะ แต่เทียบเคียงให้เห็นว่าทุกข์ที่กายก็อย่างหนึ่งทุกข์ที่ใจก็อย่างหนึ่ง
เป็น
แล้วพอเวลาแก้ทุกข์ที่กายเสร็จแล้วถ่ายหนักถ่ายเบาเสร็จแล้ว แล้วใจเป็นยังไงสบาย
ใช่
เนี่ยก็มันก็เป็นสุขเวทนาทางใจเหมือนกัน
อันนี้ผมทัน
อันนี้รู้ก่อนนะเทียบเคียงให้เห็นก่อน
ครับครับ
แต่ตัวที่ว่าตัวเนี้ยจากการ ใช้อิริยาบถใหญ่ อิริยาบถย่อยด้วยนะที่มีทุกขเวทนาที่เกิดทางกาย
ครับ
แล้วต่อไปความรู้สึกที่จะต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขา เนี่ยอย่างทุกขเวทนาเกิดเนี่ย มันเกิดที่กายแล้วก็รู้ที่กาย แล้วก็ใจมารู้อีกที
ครับ
เนี่ยมันจะรู้สองอย่างนะ
สองอย่าง ครับ
กายเนี่ยมันรู้กายวิญญาณรู้โผฏฐัพพารมณ์เย็นร้อนอ่อนแข็งทุกขเวทนา
ครับ
แต่ความรู้สึกที่รู้ทางใจมันอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยอย่าเทียบเคียงให้เห็นว่ากาย ที่รู้ทุกขเวทนาก็อย่างหนึ่ง ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้อยู่ที่ใจก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เทียบเคียงให้เห็นก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเรียนรู้ว่าเวลายืนเดินนั่งนอน มาตรงนี้ก่อน3อย่างเนี่ยความรู้สึกตัวในรูปที่ยืน ความรู้สึกตัวมารู้ที่รูปที่ยืน
อันนี้รู้
ความรู้สึกตัวมารู้รูปที่เดินความรู้สึกตัวมารู้รูปที่นอน และต่อไปความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
อันนี้
อันนี้ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้อันนี้ไม่
บางทีมันเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาที่ผมเคยถามบ่อยๆว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ มันมีทุกขเวทนาใช่ไหมปวดเมื่อย
ใช่ปวดเมื่อย ใช่ต้องเปลี่ยน
หิวกระหายหนาวร้อนแล้วมันมีขยับซ้ายขยับขวาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อแก้ทุกข์
นั่นคือแก้ทุกข์ของกาย
ใช่อาจารย์
แต่ความรู้สึกที่จำเป็น ทางใจมันมีอีกอย่างหนึ่งนะไปเรียนรู้เอาแต่ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอันนี้บอกให้รู้ว่าแต่ถ้าไปเห็นสักอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นถึงกันหมดนะฮะ ถึงกันเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนต้องแก้ไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันไม่ใช่เกิดบ่อย
ผม
มันไม่เหมือนทุกขเวทนามันเกิดเฉพาะตรงนั้นตรงนี้นั้นจะรู้เลย
ใช่
แต่ตรงนี้มันเป็นการรับรู้ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ให้เขา พูดไปพูดมาแล้วอาจจะทำให้ สับสนหรืองงก็ได้
เดี๋ยวผมยิ่งงงหนักอาจารย์เดี๋ยว
ใช่อันนี้ไปเห็นแล้วก็มาเล่าให้ฟังดีกว่า
ครับครับ
หรือยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
มันไม่มีข้อมูลในหัวเลยอาจารย์ไม่มี
มันไม่เคยเห็นนะทีไม่เคยรู้
ผมคง
เนี่ยมันเลยมันฟังแล้วมันไม่มีข้อมูลตรงนี้ไง
ครับผมคงจะข่มจนกระทั่งอารมณ์นี้มันหายไปเลยก็ได้นะ
ตรงนี้ก็เกี่ยวกับสมาธิที่มันกดข่มนั่นแหละ
จน
แล้วมันจึงไม่เห็นทุกข์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นด่านสำคัญที่จะปิดกั้น
ครับ
ที่จะทำให้ วิปัสสนาเกิดด้วย
ครับ
ตัวนี้นะ และถ้าหากว่าผ่านตรงนี้ได้นะ ตรงนี้มันเป็นปัจจัยใกล้ๆประตูที่จะเข้าไปหา เจริญวิปัสสนาต่อได้ เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องวิปัสสนา
ผมฟังอาจารย์พูดผมนึกอะไรไม่ออกเลยอาจารย์
ก็ไม่เคยเห็นก็เลยนึกไม่ออกไง
ไม่มีเลยนึก
มันไม่เคยมี ประสบการณ์ตรงนี้มาเพราะมันถูกกดข่มมานาน
มันไม่เหมือนเรื่องนกที่อาจารย์พูดเนี่ยพูดปุ๊บผมรู้ทันทีเลยแต่เนี่ยอาจารย์อธิบายมันจะครึ่งชั่วโมงยังไม่รู้เรื่องเลย
เพราะมันไม่เคยเห็น
ครับ
เอาเดี๋ยวตอนนี้เลิกแล้ว ใจที่จะไปแล้ว แต่ความรู้สึกตัว ก่อนไป ความรู้สึกตัวในรูปที่นั่งแล้วตอนนี้รูปนั่งมีทุกข์ไหม ความรู้สึกตัวมีทุกข์เอาแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ไป ตรงนี้อาจจะเรียนรู้ได้ตรงนี้ และไอ้จิตคิดจะไป อย่างหนึ่งนะแล้วความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
อีกอย่างหนึ่ง
ที่จำเป็นนี่ก็อย่างอยู่ที่ใจเหมือนกัน มีไหมเห็นจิตที่จะไปไหมเนี่ย ยังไม่เห็นอีกเอาจิตคิดว่ามันมีความจำเป็นต้อง แก้ทุกข์ต้องเปลี่ยนต้องไปไหมอะไรไม่เห็น
คือตอนนี้ผมไม่ได้คิดจะเลิกอะอาจารย์ผมคิดว่ายังคุยกับอาจารย์อยู่มันก็เลยไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
แต่ผมคิดจะไปแล้วล่ะเพราะว่าผมคิดว่าพูดไปท่านก็ไม่มีข้อมูลนะมันเหมือนกับ
เอา อาจารย์พูดอยู่คนเดียวอะ
คุยกัน คุยกันคนละเรื่องแบบนั้น
เหมือนอาจารย์พูดกับกำแพงนะ
คุยคนเดียว มันไม่มีคนที่ฟังแล้วเข้าใจมันก็เลย
ใช่
ไปต่อไม่ได้
ก็ผมโต้ตอบอะไรอาจารย์ไม่ได้เลย
ตรงนี้ฮะนี่ผมก็จะยกตัวอย่างนี้นะความรู้สึกตัวที่มารู้รูปที่นั่ง แล้วก็ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้
ครับ
แม้ที่จะเปลี่ยนจากอิริยาบถใหญ่ก็ได้อิริยาบถย่อยก็ได้ นะแต่ถ้าเป็นอิริยาบถย่อยเนี่ยมันจะรู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหลังปวดเอวมันจะรู้ตรงนู้นแต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ย มันไม่ได้รู้ที่กายนี่หรอก มันรู้อยู่ที่ใจ แต่ต้องไปเห็นก่อนอันนี้บอกให้รู้ ยังไม่รู้ก็ไม่เป็นไร <laughs> อย่าบอกให้รู้ว่ามันมีเคล็ดไม่ลับตรงนี้อยู่
โอ้ยากจังอาจารย์
นะแล้วก็ แม้แต่คนทำวิปัสสนาล้วนๆไม่ได้ทำสมถะมาก่อนนะตรงนี้ก็เห็นได้ยาก เห็นได้ยากเพราะว่า
อาจารย์ให้การบ้านผมยากมาก
มันไอ้ที่เห็นยากเพราะว่ามัน ได้จากหนึ่งทำด้วยความเคยชิน
ครับ
เคยชินพอทุกข์ปวดเมื่อยก็เปลี่ยนแก้เลย แต่ว่า กลับมาตรงที่ความรู้สึกตัวที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ยมันต้องเรียนรู้กับความเคยชินก่อน ความเคยชินจากปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแล้วก็ปวดหลังปวดเอวแล้วก็ขยับอย่างที่ขยับมาแล้วเนี่ย จะรู้หรือไม่รู้ก็ทำแบบเนี้ย เนี่ยแล้วถ้าไม่รู้ก็คือเคยชิน แต่ถ้ารู้เขาก็ มีความเพียรมีสติอยู่ ตรงนี้นะฮะแล้วต่อมา จะเปลี่ยนอิริยาบถใหญ่ละ ที่ว่าความจำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ยมันอยู่ที่ใจเนี่ยจากอิริยาบถนั่งแล้วก็ไปยืนไปเดินตรงเนี้ยถ้าจะเห็นก็คือตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องไปแล้ว แต่ถ้าไม่เห็นก็คือเนี่ยเคยชินอย่างเงี้ยอันไหนอย่างที่พอเอนหลังไปเนี่ยมันแก้ทุกข์อยู่นะ จะรู้ไม่รู้มันก็ทำอย่างเงี้ยแต่นี่ทุกขเวทนา แต่ว่าเวลาเปลี่ยนอิริยาบถใหญ่นะย้อนกลับมาตรงที่ความรู้สึกตัวความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนต้องแก้ตรงเนี้ย มันต้องมีความรู้สึกตัวมาก่อนด้วย และตรงที่ความรู้สึกตัว ที่รู้รูปนั่งเป็นทุกข์ตรงเนี้ย มันต้องมีอยู่ด้วย แล้วต่อมามันจึงเห็นความรู้สึกตัวที่จำเป็น จะเรียกว่าความรู้สึกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนี้นะเดี๋ยวความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้แต่ความรู้สึกตัวที่รู้รูปที่นั่งเป็นทุกข์เนี่ยมันมีมาก่อน แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ย ตอนนั้นนะความรู้สึกตัวที่รู้รูปนั่งเป็นทุกข์ก็มีอยู่ด้วย เอาอย่างตอนนี้นะมารู้สึกตัวในรูปที่นั่ง แล้วก็รู้สึกตัวรูปนั่งเนี่ยมันเป็นทุกข์เนี่ยมีอยู่ด้วยแต่พอเวลาจะเปลี่ยนจะแก้ เปลี่ยนจากนั่งแล้วก็ไปยืนไปเดิน เปลี่ยนอิริยาบถไม่ไป ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ยจะเกิดก็เกิดตรงนี้จะรู้ก็รู้ตรงนี้แต่ถ้าไม่รู้ก็เคยชิน เปลี่ยนแก้เลย
ผมน่าจะตรงนั้นนะอาจารย์
ไม่เวลาเปลี่ยนแก้สิ
ผม
มันมีทุกข์ปวดเมื่อยใช่ไหมทุกขเวทนาปวดเมื่อยนานๆแล้วเวลาเปลี่ยนแก้ตรงนั้นแหละ แล้วมันไม่มีทุกข์แค่ไหนเปลี่ยนได้หรือยังไม่มีตรงนี้หรอกแต่ทุกขเวทนาเนี่ยเป็นตัวรายงานให้รู้ว่ามัน จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้แล้ว เรียกว่าทุกขเวทนานั้นเป็นเหตุแต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้เนี่ยมันเป็นผล แล้วทุกขเวทนาเกิดที่กาย แต่ความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้อยู่ที่ใจ เนี่ยมันจะมีสองอย่าง มันมีเหตุคือทุกขเวทนา ส่วนผลของมันก็คือความรู้สึกที่จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องแก้และที่ไม่รู้เพราะอะไรเพราะเคยชิน แต่ในของท่านเออาจจะมีมาอีกอันหนึ่งคือเคยทำสมาธิมาก่อน มันมีแต่สุขเป็นเหตุใกล้ตรงนั้นมันเลยไม่เห็นทุกข์ตรงนี้
อาจารย์ผมเริ่มปวดหัวแล้ว
อ้าวทางนั้นเลิกดีกว่านะเพราะเดี๋ยวมันจะปวดมากกว่าเก่า เอาขออนุโมทนาสาธุให้เป็นปัจจัยให้ปฏิบัติธรรมได้สะดวกพ้นจากทุกข์เร็วๆสาธุสาธุ